สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะอ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่สิบนะพี่น้องจ๋าสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันนะคะสำหรับชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวเนาะอ่าชุดสองตัวบนล่างนะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่สี่หกเก้านะคะ สี่หนึ่งสี่สี่หกเก้าเนาะ สี่หนึ่งก็คือล่างของหกตัวนะคะ สี่สี่ก็คือล่างของสี่ตัวนะคะอ่าสำหรับห้าตัวก็คือหนึ่งสี่เนาะพี่น้องจ๋าวันนี้รอบนี้สี่มาเยอะเลยนะคะ มาดูตารางกันนะคะว่าตัวไหนมาบ้างนะคะ สี่มานะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งน้องหวึงไม่มีเนาะ ขาดหนึ่งนะคะ ขาดหนึ่งเนาะแล้วก็ อ่าสี่มา สี่มาสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็หกมาเก้ามานะคะ ตารางรอบนี้ค่ะเฉพาะหนึ่งตัวเดียวเนาะ ส่วนที่ตัวที่เจาะนะคะล่างของหกตัวสี่หนึ่งนะคะ อ่าสี่หนึ่งน้องหวึงก็ไม่มีเนาะเพราะว่าหนึ่งไม่มีนะคะส่วนล่างของสี่ตัวก็คือสี่สี่เข้าชุดกันนะคะ ส่วนสามตัวบนสี่หกเก้านะคะอ่าสองตัวน้องหวึงมีเก้าหกเข้าที่ตัวกลับนะคะตารางมานะคะตารางมาสี่หกเก้านะคะสามตัว แล้วก็ ส่วนสามตัวที่น้องหวึงเจาะให้ให้ไปสามหกสี่ ถ้าเป็นเก้าหกสี่เราก็ยังจะได้โต๊ดเนาะพี่น้องจ๋า อ่าชุดนี้ก็เหมือนกันห้าเก้าหกถ้าเป็นสี่เก้าหก เราก็ได้โต๊ดอีกนะคะพลาดไปนะคะพี่น้องจ๋าทั้งสองชุดเลยนะคะแต่ว่าก็ยังดีเนาะเข้าล่างสี่สี่เข้าบน หาเก้าหกตัวกลับตัวที่เน้นด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายังไงก็มาตามต่อกันของวันที่สิบนะคะ อ่าวันที่สิบเนาะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง อ่า วันที่สิบนะคะก่อนไปรับชมนะคะพี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่ามาดูตารางนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตารางเนาะ อ่าตารางก็จะมี ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด หกแล้วก็ สามเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนตัวที่น้องหวึงเจาะออกมานะคะก็มี สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ สี่เก้า หกสี่นะคะ ห้าหก เจ็ดเก้า หนึ่งสาม เก้าสามนะคะพี่น้องจ๋า อ่าชุดกันเนาะมาดูชุดกันนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนชุดกันเนาะก็จะมีหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าอย่าลืมกลับหัวเป็นหนึ่งหกด้วยเด้อพี่น้องจ๋า อ่า สี่ห้านะคะ หนึ่งสี่ แล้วก็มีเบิ้ลเนาะมีเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะเดี๋ยวค่อยดูสามตัวนะคะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าสำหรับตัวที่น้องหวึงชอบเนาะก็คือสี่ศูนย์นะคะ สี่เก้า ห้าหก เจ็ดเก้านะคะ อ่าแล้วก็ หนึ่งเก้านะคะกลับหัวเป็นหนึ่งหกด้วยนะคะ อ่าสี่ห้านะคะพี่น้องจ๋า อ่าหนึ่งหกด้วยนะคะ เอาหนึ่งเก้าทำไมน้องบึงเอาสองรอบพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสามน้องบึงก็จะเขียนหนึ่งสามพี่น้องอ่าอันนี้หนึ่งสามนะคะ อ่าหนึ่งสามนะคะพี่น้องจ๋าเห็นชัดไหมเนาะหนึ่งสาม อ่ามาดูชุดสามตัวกันนะคะมาดูชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็คือ เจ็ดสี่ศูนย์นะคะ เจ็ด เจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์สี่ห้านะคะอ่าท่านไหนชื่นชอบค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าให้เป็นแนวทางนะคะ อ่าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับชุดสองตัวบนล่างนะคะ น้องหวึงมีสามสูตรนะคะมีชุดเด่นวิ่งรูด แล้วก็สูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแต่ละท่านแต่ละ คนก็ชอบต่างสูตรกันไปเนาะ อ่าอาจจะชอบตัวเดียวไม่เหมือนกับน้องหมึงก็ได้เนาะไม่ไม่เหมือนตัวที่น้องหมึงเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าก่อนออกไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ